สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราจะมาเล่ากันนะครับว่าผ้าแคนวาสนะครับคืออะไรนะครับ หลายๆคนก็เคยได้ยินมานะครับ ผ้าแคนวาสนั้นนะครับมีความหลากหลายนะครับ ตามแต่คุณสมบัตินะครับ แต่ละผ้าที่นำมาใช้นะครับ แต่ก็เป็นที่นิยมนะครับเป็นพิเศษนะครับก็คือผ้าลินินนะครับ ซึ่งนำเข้ามาจากประเทศเบลเยียมนะครับ และไอร์แลนด์นะครับ ซึ่งมีราคาแพงนะครับ และมีแคนวาสที่มีคุณภาพมากกว่านะครับ แคนวาสนะครับที่ทำมาจากผ้าฝ้ายก็สร้างผลงานแบบแคนวาสนะครับ อาจจะเข้าใจผิดกันว่าจะต้องถูกจำกัดในกรอบรูปแบบสี่เหลี่ยมเท่านั้นนะครับ อาจจะเขียนบนผ้าแคนวาสแล้วปฏิโดยกรรมวิธีบนพื้นหรือผนังก็ได้นะครับ กรรมวิธีดังนี้นะครับ เชื่อหรือไม่นะว่าการสร้างผลงานในแต่ละเนื้อหานั้นๆนะครับ ศิลปะได้พยายามคิดค้นนะครับสร้างกฎเกณฑ์เพื่อหาความพอดีของขนาดการสร้างผลงานแต่ละเนื้อหาแตกต่างที่ออกจากกันไปนะครับ เนื่องจากผ้าแคนวาสนะครับยังถูกนำไปใช้ในการสวนทางทหารเรือด้วยนะครับ เพื่อความที่ผ้าแคนวาสเป็นผ้าที่มีความหนาเป็นพิเศษนะครับ จึงถูกนำนะครับไปใช้เป็นผ้าใบนะครับ เรือในสมัยก่อนนะครับ และยังถูกเอาไปทำเป็นกระเป๋าในรูปแบบต่างๆนะครับ เพื่อให้ทหารเรือได้เอาไว้ใช้งานอีกด้วยนะครับ ลักษณะผ้าแคนวาสนะครับหรือผ้าใบนะครับ มีลักษณะจะคล้ายๆผ้ากระสอบหรือผ้าดิบนะครับ แต่จะมีความถี่ในการทอที่หนามากกว่านะครับ เนื้อผ้าละเอียดกว่าและดูสวยงามกว่านะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับผ้าแคนวาสได้ถูกนำมาใช้ในงานแฟชั่นวินเทจสมัยใหม่อย่างแพร่หลายนะครับ เพราะความที่ให้ความรู้สึกดิบเก่าเท่นะครับ ให้ความรู้สึกถึงความเซอร์นะครับ ผ้าแคนวาสนะครับถูกทำเป็นทั้งกระเป๋านะครับ ผ้าแคนวาสรองเท้านะครับ หรือเสื้อผ้าแล้วแต่การออกแบบเลยแต่ละคนนะครับ ลักษณะของสินค้านะครับ เราจึงเห็นได้สินค้ารูปแบบที่เป็นผ้าแคนวาสอย่างแพร่หลายนั่นเองนะครับ เพราะผ้าแคนวาสในสมัยนี้นะครับ เป็นอะไรที่ดูบ่งบอกนะครับ ถึงความแนวความเซอร์นะครับ ตามสไตล์วินเทจในยุคปัจจุบันได้อย่างทีเดียวนะครับ